สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยจากช่องเกษตรเมืองช้างนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพา มาดูวิธีการเพาะ เม็ดต้นพยุงนะครับผมซึ่งก่อนที่เราจะไปเพาะต้นเม็ดพยุงนะครับเราก็จะพามาดูที่มาที่ไปนะครับมาดูการเก็บเมล็ดนะครับผมซึ่งทุกวันนี้หลายคนหันมาปลูกไม้ป่ากันเยอะนะครับเพราะว่าไม้ป่าเป็นไม้เศรษฐกิจนะครับที่สามารถทำรายได้เหมือนกันนะครับต้องใช้เวลาอย่างน้อยก็ 20-30 ปีขึ้นไปนะครับฉะนั้นทุกวันนี้แต่ละคนหันมาทำการปลูกป่าเยอะนะครับก็เลยอยากมาสาธิตวิธีการเพาะเมล็ดให้ดูนะครับเผื่อเป็นแนวคิดเผื่อเป็นไอเดียเผื่อเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนที่จะอยากมาเพาะเม็ดเองนะครับผมซึ่งพยุงข้างหลังที่เราเห็นนี้ครับอายุประมาณ6ปีนะครับผมซึ่งต้นโตประมาณ 6-7 เมตรนะครับผม ต้นทั้งหมดที่เราเห็นตัวนี้นะครับบางต้นก็ให้เมล็ดแล้วนะบางต้นก็ยังไม่มีนะครับอยู่ที่ความสมบูรณ์แต่ละต้นนะครับผมเดี๋ยวจะพามาดูบรรยากาศการเก็บเมล็ดนะครับว่าต้องเก็บยังไงนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะเราจะสาธิตขั้นตอนการเก็บเมล็ดการเพาะเมล็ดการ ปลูกนะครับการอนุบาลต่างๆการบ่มยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับเดี๋ยวอันดับแรกเราจะพาไปดูการเก็บก่อนครับผมไปเลยครับ อันนี้เราก็จะมาเก็บเม็ดนะครับมันจะอยู่ข้างบนนะครับเม็ดแก่นะครับผมก็เราต้องใช้ไม้สอยเอานะครับ ใช้ไม้สอยเอานะครับนี่เขาจะอยู่สูงๆเลยนะครับ เห็นไหมครับที่เป็นก้านๆนะครับ นั่นแหละคือเม็ดเขานะครับ เม็ดเขาจะเล็กมากเลยนะครับผมเม็ดเขาจะเล็กมากนะครับ ถ้าเราดูเผินๆเหมือนกับเม็ดลีบนะครับ นี่ครับที่ท่านเห็นตัวนี้คือเม็ดพยุงนั่นเองนะครับผมเห็นไหมครับเขาจะออกเป็นฝักๆอย่างนี้นะครับที่ท่านเห็นนะครับผม ถ้าเราไม่เก็บเขาจะร่วงไปนะบางทีในธรรมชาติบางทีก็ต้องใช้เวลากว่ามันจะเกิดครับฉะนั้นถ้าเรามาเพาะเราก็ต้องเลียนแบบธรรมชาตินะครับผม เวลาเราหักไปเดี๋ยวจะแกะให้ดูครับ มันจะมีเม็ดเล็กๆอยู่ข้างในนะครับ เม็ดเขาค่อนข้างที่จะเล็กมากนะครับผม เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ นี่ครับเห็นแล้วครับเห็นไหมครับเมล็ดนี่ ครับเม็ดเล็กมาก กล้องไม่โฟกัสนะครับมันจะเล็ก เม็ดค่อนข้างที่จะเล็กมากนะครับผมเล็กๆนะครับผมฉะนั้น ต้นหนึ่งสามารถให้เม็ดได้เป็น หมื่นๆต้นเลยทีเดียวหมื่นๆต้นเลยทีเดียวนะครับผมเยอะมาก นะครับ นี่ครับเยอะแยะเลยนะครับ อย่างน้อยเราปลูกต้นใน6 เดือน6 ปีนะครับเราก็สามารถยังเก็บ เม็ดขายได้เหมือนกันนะครับเป็นรายได้ได้เหมือนกันนะครับโลหนึ่งก็แพงหลายพันเหมือนกันนะครับผม เห็นไหมครับ เนี่ยพอเราเก็บเสร็จแล้วก็เก็บใส่ถุงนะครับเพื่อที่จะ เราจะไปบี้เอาเม็ดที่บ้านนะครับตอนนี้เราเก็บรวบรวมเมล็ดไปก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดอกต้นพยุงนะครับเห็นไหมครับ จะเป็นดอกลักษณะประมาณนี้นะครับดอกสีขาวๆนะครับ เป็นก้านนะครับผมซึ่งต้นนี้นะครับ เรามาเก็บเมล็ดนะครับแต่ มีบาง นะครับบางก้าน ก็ออกดอกนะครับซึ่งเราจะเห็นว่าเขาออกดอกต่อเนื่องเลยนะครับผม พออีกอันหนึ่งเก็บได้อีกอันหนึ่งก็เทออกดอกนะครับแล้วก็มีอันหนึ่งนะครับที่ ฝักยังไม่แก่นะครับผม ฝักยังไม่แก่นี่เดี๋ยวซูมให้ดูนี่ครับ เห็นไหมครับต้นอ่อนเห็นไหมครับนี่ดอกเขียวๆเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงผมชี้ดูนี่ครับ ที่เราเห็นตัวนี้นะครับเป็นเขียวๆนั่นแหละ คือฝักกำลังอ่อนนะครับผม แล้วก็ฝักแก่ก็มีนะครับที่เราเห็นแห้งๆนะครับคือ เม็ดที่เราจะมาเก็บนะครับเห็นไหมครับต้นหนึ่งสามารถมี3ฤดู3รุ่นเลยนะครับ3อย่างเลยในต้นเดียวกัน นะครับผม นี่ครับสำหรับต้นนี้นะครับมีดอกนะครับเห็นดอก นะครับผม ต้นนี้มี3ฤดูนะครับผมมีดอก ที่กำลังจะบานเห็นไหมครับดอกเล็กๆนะครับ เต็มเลยครับต้นนี้ครับ แล้วก็มีฝักแก่เห็นไหมครับนี่อันนี้ก็สามารถเก็บเม็ดได้แล้วนะครับแล้วก็มีฝัก ที่กำลังจะ แก่นะครับเขียวๆอยู่เห็นไหมครับ เยอะเลยนะครับผมนี่ครับ คือต้นนี้มี3ฤดูเก็บได้ตลอดเลยครับผม มันจะเป็นหน้าหนาวหน้าร้อนหน้าฝนเก็บได้ตลอดครับ หมุนเวียนให้เราได้เก็บได้ตลอดนะครับผม สุดยอดจริงๆนะครับ ครับสำหรับวิธีการเพาะเมล็ดนะครับหลังจากที่เราแกะเมล็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะเห็นลักษณะเม็ดเป็นสีอย่างนี้นะครับผม นะครับเนี่ยเม็ดเขาก็จะสวยมากนะครับ หลังจากที่เราได้เมล็ดเรียบร้อยนะครับเราก็จะทำการเพาะต่อไปโดยที่เราจะเลียนแบบธรรมชาตินะครับผมก็ต้องมีอุณหภูมิความชื้นมาเกี่ยวข้องนะครับ อันนี้จะให้ดูสภาพเม็ดใกล้ๆนะครับผมเราจะเห็นว่ามีความสมบูรณ์มีเม็ดสีดำสีอะไรต่างๆก็คือเราเก็บเองเราไม่ต้องทิ้งนะครับเราเอาทั้งหมดนั่นแหละเราไปเพาะนะครับเราจะไว้เลือกตอนที่มันงอกนะครับผม นี่ครับเม็ดสวยงามนะครับ อันนี้ให้ดูความสมบูรณ์นะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะเอาเมล็ดบรรจุในขวดโหลนะครับเพื่อที่เราจะได้ใส่น้ำร้อนน้ำอุ่นนะครับผมเราก็ใส่ขวดโหลไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้น้ำอุ่นนะครับผมน้ำอุ่นใน เราจะใช้กระติกน้ำร้อนเสียบน้ำให้มันร้อนนะครับเสร็จแล้วก็เราจะผสมกับน้ำเย็นนะครับเอาน้ำอุ่นน้ำเย็นมาผสมกันนะครับผมเราลองเอามือจับดูนะครับถ้าน้ำมันอยู่ที่ระดับที่มือเราจุ่มแล้วอยู่ได้ก็คือ นั่นหมายความว่าน้ำเราพอดีนะครับเราสามารถแช่ได้เลยนะครับผม เห็นไหมครับเราก็ลองจุ่มดูครับเนี่ยพอดีไหมครับถ้าพอดีก็โอเคแต่ถ้าร้อนไปเราก็เติมน้ำไปนิดนึงนะครับผมเพื่อที่จะได้พอดีพอดี หลังจากได้น้ำพอดีนะครับเราก็จะเติมน้ำลงไปในขวดโหลนะครับผมเทน้ำลงไปเลยนะครับ เทให้มัน ล้นไปเลยนะครับให้มันล้นให้มันท่วมเม็ดนะครับผมเนี่ยเทแบบนี้แหละครับผม ก็คนๆนิดหนึ่ง นะครับ คนไปเรื่อยนะครับ ให้มันเข้ากันนะครับ จากนั้นเราก็จะ ทำการปิดฝา นะครับปิดฝา เราจะแช่น้ำไว้ 1-2 วัน นะครับผมเพื่อให้เม็ดมันนิ่ม นะครับผม กากข้างบนนี้เราเก็บทิ้งก็ได้นะครับเป็นเศษเปลือกต่างๆเราสามารถเก็บทิ้งได้นะครับ ครับเสร็จแล้วก็ปิดฝา นับเอาให้พอดีนะครับผม พอหลังจากนั้นนะครับ เราจะบ่มไว้ 1-2 วันนะพอผ่านไป 1-2 วันครับเราเปิดฝามาเราจะเห็นเป็นฟองอย่างนี้นะครับผม นี่ครับอันนี้ผ่านไป2วันนะครับเราจะเห็นว่าเม็ดมันค่อนข้างที่จะนิ่ม นะครับผมนี่ครับเม็ดเป็นอย่างนี้นะครับมันจะมีขนาดใหญ่ขึ้นนิดหนึ่งนะครับผม เราจะสังเกตเห็นบางอันก็จะเริ่มเห็นขาวๆนะครับคือตาของดอกมันจะเริ่มคือราก ของเม็ดมันจะเริ่มงอกนะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการเทน้ำออกนะครับเราจะกรองออกนะครับ เราจะเอาเฉพาะส่วนเม็ดเพื่อที่จะทำการบ่มต่อไปนะครับผมเราก็เทลงแบบนี้นะครับ การที่เราจะบ่มต่อไปนะครับเราก็ต้องเตรียมกระดาษทิชชู่นะครับกระดาษทิชชู่แล้วก็ผ้าชุบน้ำนะครับเพื่อเราจะได้ให้ความชื้นในการบ่มต่อไปนะครับเราจะเตรียมผ้าแบบนี้เลยครับผมแล้วก็ผมจะลองด้วยกระดาษทิชชู่ซับน้ำ นะครับผมเพื่อที่จะได้เก็บความชื้นรักษาความชื้นนะครับสำหรับการงอกต่อเมล็ดนะครับซึ่งเขาสำคัญมากนะครับต้องมีความร้อนความชื้นมาเกี่ยวข้องนะครับผมจากนั้นก็ทำการโรยเมล็ด นะครับเม็ดพยุงเราโรยไปเลยครับโรยไปเรื่อยๆนะครับ ก็เอาให้พอสมควรนะครับถ้าเยอะมากเกินไปมันก็จะแน่นนะครับก็โรยให้พอสมควรนะครับโรยไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการม้วนนะครับทำการม้วน นะครับเราจะพับก็ได้หลายแบบครับอันนี้ผมก็จะทำวิธีการม้วน นะครับเราก็พับไปแบบนี้แหละ นะครับนี่ พอเราม้วนเสร็จนะครับผมก็จะเอาไปใส่ไว้ในกล่องนะครับปิดฝาไว้นะครับ เนี่ยใส่ในกล่องพลาสติกนี้นะครับแล้วก็ปิดฝาไว้นะครับเก็บไว้ประมาณ 5-7 วันนะครับผม ชืดพอผ่านไป 5-7 วันเนี่ยครับเราจะเห็นว่าเม็ดงอกเยอะมากเลยครับผมคือเม็ดพยุงนะครับมันจะทยอยงอกนะครับมันจะไม่ได้งอกทีเดียวนะครับมันจะงอกไปเรื่อยๆใช้เวลาเก็บประมาณ5วันกว่าๆนะครับเราจะเก็บได้ทุกวันนะครับ เม็ดที่เราเก็บได้เราก็จะเอาไปลงดินนะครับผม นี่ครับเม็ดสวยงามเลยนะครับผม พอเราก่อนเราจะเอาไปลงดินนะครับเราต้องทำการรดน้ำก่อนนะครับรดน้ำ ดินปลูกให้ชุ่มชื้นนะครับโดยดินที่เราผสมนี้ก็จะเป็น ดินดีนะครับผสมด้วยนะครับเป็นแกลบดิบเผานะครับผสมด้วยกันเราจะเอามากรอกถุงบรรจุถุงนะครับรดน้ำให้ชุ่มนะครับแล้วก็ค่อยทำการลงมือ ปลูกนะครับ หลังจากรดน้ำเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการปลูกโดยที่เราเอาไม้นะครับเสียบเป็นรูไว้ก่อนนะครับนำไว้ก่อน นะครับผมก็เสียบไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่เราจะได้เอาราก ของต้นกล้าพยุงเราจะเอามาลงนะครับผม ถ้าเราไม่ทำการทำเป็นรูไว้ก่อนมันจะทำให้รากมันหักง่ายเพราะว่ารากเขาจะอ่อนแอนะครับฉะนั้นเราเอาไม้นำเจาะไปก่อนนะครับ ให้มีลักษณะเป็นรูแบบนี้นะครับก่อนที่เราจะทำการปลูกนะครับผมขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะครับทุกคนสามารถทำได้เหมือนกันนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอาเม็ด พยุงนะครับนี่ครับเราจะหยิบเม็ด เอามาเลยครับ แล้วก็จะเอามาลงนะครับโดยที่เราเอาส่วนรากนะครับเห็นไหมครับส่วนปลายคือส่วนรากนั่นแหละเอาส่วนรากจิ้มลงไปเลยนะครับผมจิ้มลงไปในรูแบบนี้ตามรูปนะครับจากนั้นก็เอามือกบเบาๆนะครับให้แน่นนิดนึงนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับเอาลงแล้วก็กดนิดนึง นะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยจนครบทุกหลุม นะครับ ครับพอปลูกเสร็จเราก็ต้องรดน้ำวันละ2-3 ครั้งนะครับเพื่อให้ความชุ่มชื้นนะครับหลังจากที่เราปลูกไปแล้ว 2-3 วันนะเราจะเห็นต้นเขาตั้งตัวนะครับตามภาพนะครับ เขาจะเริ่มเกิดเริ่มงอกเริ่มตั้งตัวนะครับสำคัญช่วงนี้ความชื้นนะครับต้องให้น้ำ ตลอดนะครับวันละ 2-3 ครั้งก็ได้นะครับเพื่อที่เขาจะได้ตั้งตัวได้นะครับอย่าปล่อยให้ดินแห้งถ้าดินแห้งแล้วเขาจะไม่สวยงามนะครับเขาจะแห้งตาย นะครับผมฉะนั้นการเพาะมีหลายวิธีนะครับวันนี้ผมจะเลือกทำวิธีนี้ให้ดูนะครับเพื่อที่จะได้ทุกคนจะได้เป็นแนวทางในการเพาะเมล็ดต่อๆไปนะครับผมสำหรับใครที่สงสัยก็สามารถสอบถามเข้ามาได้หรือว่าใครที่จะแชร์ต่างๆก็สามารถร่วมกันคอมเมนต์มาได้นะครับใน ด้านล่างนะครับร่วมแชร์ได้นะครับเพื่อที่จะได้คนที่ได้มาศึกษาได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเกษตรเมืองช้างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับทุกคน